ตอนนี้ได้เลิกไหมจ๊ะ
จริงๆก็ได้แล้วแต่ว่าอุบไว้ก่อน
โอ้ย
นะฮะได้แล้วอุบไว้ก่อน จริงๆก็ยังต้องดูเรื่องของงาน
อืม
ณ เวลานั้นด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็จริงๆดูไว้หลายหลายอย่างมากดูไว้หลายปีด้วยครับ
อืม อืม อืมบอกเป็นไตรมาสได้ไหมคะไตรมาสหนึ่งสองสาม
เอาปีก็ได้ปี
ไม่ได้เลยครับ
หรือสี่ ไม่ได้เลยแต่
ไม่ได้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนถ้าสมมติว่าเผื่อว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นมันจะได้แบบว่าไม่มีผลกระทบอะไรเพราะฉะนั้นก็ขอเป็นเรื่องแบบที่คุยกับน้องไว้สองคนก่อน
อืม อืมอืม
คือตัวเราเองก็แบบว่ามีไว้แต่ยังไม่ได้เจาะจงว่าจะเป็นเรื่องไหน
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆด้วยงานด้วยอะไรหลายอย่างมันก็หลายๆอย่างมันก็เยอะครับ
อืม
มันต้องเตรียมการแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะมีเวลาแบบ ขนาดนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย ครับ
แต่เป็นปีหน้าไหมเลย
ยังครับยัง
อันนี้เขินอยู่หรือเปล่า
ไม่ใช่
ปีเนี่ย
อันนี้เขินไหมณเดชน์หมุนมือ
ก็ไม่ได้เขินแต่ว่าก็ยังอยากให้เป็นแบบความลับอยู่เพราะว่ายังไม่ได้อยากบอกไปอะไรเงี้ย
เออ อ่า อ่า
อันนี้ก็คือเป็นเหมือนรอเลิกแบบลงตัวอะไรเงี้ยค่ะณเดชน์
เลิกลงตัวจริงๆมันก็มีหลายเลิกนะครับแต่ว่าถามว่าเมื่อไหร่มากกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วใน1ปีหรือว่าในปีหน้าหรือในแต่ละปีเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมีหลายวัน
อ่า อื
นะเราก็ต้องดูไว้เผื่อด้วยหลายๆอย่าง
ม เออ เออจริงๆต้องนะตอนนี้ต้องเริ่มวางแผนในการแบบลดงานกันหรือยังทั้งสองคน
คือไม่ได้วางแผนเรื่องลดงานครับเพราะว่ารับไปหมดแล้วลดไม่ได้นะครับผมไม่ทันงานเลยจริงๆก็เลยตอนนี้คือได้แต่ว่าดูไอเดียเปิด
เออ อืม
ในมือถือดู Pinterest
อ่า
คุยกันปรึกษากัน
Reference
reference อะไรพวกนี้ครับว่า
อืม
ถ้าเรามีถ้าสมมติว่าเป็นอย่างนี้เราต้องทำยังไงเราจะเตรียมยังไง
อ่า
เราก็แบบวาดฝันอะไรไว้สวยๆงามๆของเราไว้ก่อนสนุกดีครับสนุกดีแล้วก็ดีที่เราได้แชร์ไอเดียกันอะไรเงี้ย
อ่า อืมอย่างไอ้ย่าเองเขาบอกเขามีธีมในฝันจะเป็นแบบป่าป่าเขียวๆอะไรอย่างเงี้ย
มีครับมีครับแล้วก็แบบ
อืม
จริงๆเขาก็ถามผมด้วยว่าผมชอบแบบไหนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ชอบในแบบที่เขาชอบด้วยอะไรเงี้ยแล้วเราก็ได้แชร์ไอเดียในสิ่งที่เราแบบชอบด้วย
อ่า อ่า
สนุกดีครับสนุกดีสนุกดี
เออ เออค่ะตอนนี้กลายเป็น topic นี้เป็นแบบเป็นชีวิตประจำวันที่ต้องคุยกันไปเลยป่ะเรื่องนี้
เป็นแบบบางครั้งบางคราวเราก็จะมาคุยเรื่องนี้กันดีกว่าเรามาคุยเรื่องนี้กันดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
เออ เอออย่างยาย่าเองเขาก็แบบเซอร์ไพรส์เนอะเขาบอกว่าเขาอยากจะเป็นเจ้าสาวที่เปลี่ยนชุดเยอะที่สุด เจ็ดชุดเขาบอก
อ๋อ 7ชุด
เจ็ดชุดทีนี้เจ้าบ่าวจะต้อง
เปลี่ยนทุกวันเลยฮะ
ยังไงคะเรา
ยังไง
ฮะ
คน
ก็คงต้องเปลี่ยนตามนะครับ
อ๋อ
ผมเองก็จริงๆก็ มีอะไรแฟนซีเยอะเหมือนกันครับผมครับ
อ๋อ เสื้อลายดอกของเราจะได้ไปเฉิดฉายในงานแต่งไหมคะ
อาจจะไม่แน่ครับอาจไม่แน่ แล้วก็จะมีแบบว่าคงจะมีอะไรที่แบบว่าเป็น น่าจะเป็นแบบทางบ้านพิธีแบบไทยๆอะไรเงี้ยครับนะฮะ
อ่า อ่า
เดี๋ยวดูกันอีกที
อันนี้คือ วางแผนที่แต่งคือสามที่ไหม
ยังไม่ได้ระบุครับผม
อืม
ยังคือตอนนี้คือเหมือนเรา list ไอเดียไว้ list ไว้แล้วก็อะไรที่มันมีความเป็นไปได้กับอะไรที่มันแบบเหมาะสมหรือว่าอะไรที่มันไม่ได้แบบเกินความจำเป็นจนเกินไปเราก็จะทำแต่อะไรที่มันเรารู้สึกว่าเราเดี๋ยวเราเหนื่อยหรือว่ามันมากเกินกำลังเราไปเราก็อาจจะต้องมีการแบบตัดออกอะไรเงี้ยครับ
อืม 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 อืม
จากการได้นั่งคุยกันคือแบบว่าพี่แบร์ตามใจน้องขนาดไหนคะ
คือไม่ได้แบบว่าตามใจทั้งหมดเลยครับก็แชร์กันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็เชื่อว่าแบบ การตัดสินใจของเขาอะไรเงี้ยเราก็มีความสุขด้วยในสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาชอบอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วจริงๆเราก็ไม่รู้สึกอึดอัดหรือว่าขัดแย้งอะไรด้วยมันก็เป็นเรื่องที่แบบมันก็ดี
อืม อืม
อันที่ก่อนหน้านี้ยาย่าให้
อ่ะ
ยาย
สัมภาษณ์นะคะ
ว่าพรือ
ว่าหรือ
อ่ะให้พี่แบร์เป็นคุณพ่อ
ว่าแบบว่า เออ
เป็นพ่อบ้านแทน
บ้าน
เป็นพ่อบ้าน
เออ
เออเขา
เออ
ทำครัวอะไร
บอกว่าอะไร
ใช
เงี้ยเหรอ
่
จัดการเขาจะไม่ทำเขาจะเลือกอย่างเดียว
หรอ
เออเราโอเคไหมคะกับการจะต้องเป็นพ่อบ้าน
เป็นพ่อบ้านแบบนี้
โอเคนะครับโอเคเลย ผม happy มากที่ได้ดูแลเขาครับ
โอ้
เออ
ย
ครับ พวกนี้ก็ต้องคอยดูแลเขาแบบว่าดูแล
เออเออ ในส่วนของการทำความสะอาดใดๆเราก็ happy ตรงนี้
ไม่ยากเลยครับผมนี่
อืม
ตอนที่มาอยู่กรุงเทพมาเรียนพิเศษกับคุณพ่อก็ต้องรีดผ้าล้างห้องน้ำทำอาหารอะไรเองดูแลตัวเองอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
เออ
ครับจริงๆเขาก็ทำได้นะครับผม
เออ
เออ
ครับแต่เขาอยากช้อป
เออ
ปิ้งมากกว่าเหรอ
เขาชอบช้อปปิ้งเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นคนเลือกเลยหนึ่งสองสามอันนี้ดี
ช้อปปิ้ง ได้เลยได้
จัดแจง
เออเอาของเข้าบ้าน
ผมเชื่อใน taste เขาครับผม
เอออวยแฟนที่สุดเลยตอนนี้
ใช่
แล้วเราก็พร้อมเนาะ
ครับ ผมเตรียมใจไว้แล้วครับทำอะไรก็ทำ
ทำไมถึงใช้คำว่าเตรียมใจ
<laughs> ทำไมใช้คำว่าเตรียมใจ
มาหาพูดเล่นเฉยๆครับ
เออ
เออ
เออแต่คือ skill เราก็แบบว่าพร้อมดูแลเป็นพ่อบ้านเต็มที่
ไม่ยากครับผม ครับเมื่อถึงเวลาทำได้ทุกอย่างครับ
เออเหมือนเราก็คือดูโอกับหมากเลยไหมคะแบบว่าเป็นพ่อบ้านคู่กันเลยบ้าน
เออ เออ
ครับครับก็คงต้องมีเรื่องปรึกษากันครับโทรแบบว่าระบายอารมณ์มึงกูแบบว่า
นั้นก็คือต้องเป็นพ่อบ้านเหมือนกัน
<laughs> ถูกบ้านอีกแล้ว
ทุกคืนด้วยนะทุกคืนด้วยนะแบบว่าระบายอารมณ์กันอะไรเงี้ย
เออ เออ
เออแต่ก็เต็มใจเนา
อนาคตเออ
เต็มใจครับเต็มใจแซวเล่น
ะ
ทุกวันนี้ได้โทรระบายบ้างยังคะ
เฉยๆฮะ
พี่แบร์ทุกวันนี้ได้โทรระบายบ้างยัง
ไม่นะครับผมไม่มีครับไม่มีครับมีแต่คุยเรื่องดีๆกันครับ
อ่า
อ่า